ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่ราดหน้าข้าวมันไก่หมูสับพิเศษไข่ดาวด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างหลังจากที่เราได้อัดคลิปมาอย่างเดียวเนาะคราวนี้เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นการแบบ เล่นปิงโกกันบ้างเออเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะผมจำได้เลยนะเพราะว่าสมัยก่อนตอนที่ ยังเป็นยุคเดิมของฮอนน่ะก็คือเนี่ยจะกดพวกนี้มันจะต้องแบบว่าเติมตังเข้าไปแต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องขอบคุณทาง ทาง Discord ที่เขาทำเกมนี้ขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องเติมนะเราสามารถที่จะเล่นแล้วก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะสามารถ ซื้อ skin ได้หรือว่าอะไรได้แต่คราวนี้ผมอ่ะก็ได้กลับมาหวนคิดอีกทีนึงว่าเอ้ยก็ตอนนี้ในเมื่อเรามีโกตั้ง สามพัน กว่า เอาแบบนี้ไหมลองแบบ อัดคลิปเล่นปิงโกอ่ะเออก็แบบจะได้ตัวอะไรกันบ้างอะไรเนี่ยก็นี่นะครับแล้วเดี๋ยวผมขอขออนุญาตแนะนำกล่องก่อนกล่อง ก่อนโอเค ก็ กล่องแรกนะครับเป็นกล่องเพชรนะครับผมอ่ากล่องเพชรก็จะมี item skin ประมาณนี้เลยอันนี้ก็คือเรียงจากเก่านะครับไปสู่ใหม่ล่าสุดก็ตรงนี้นะครับอันนี้คือใหม่ล่าสุดโอเคก็ถามว่าอ่ายังมี skin อะไรที่อยากได้ไหมผมก็ยังไม่สามารถที่จะตอบได้นะว่าผมต้องการ skin อะไรที่อยากได้หรือเปล่าอะไรเนี่ย แต่ก็พยายามที่จะอ่าขอให้มันลงกล่องนี้แล้วกันนะ แล้วก็มาถึง Gold Limited นะครับผมอ่าคือความจริงอะ ถ้าให้พูดอีกอันนึงเป้าหมายของผมจริงๆก็คือผมอยากจะได้เสียง announcer มันนะแบบว่าไอ้พวกเนี้ยอย่างเนี้ย อย่างเนี้ยแต่เป็นของคนเนี้ยแต่เป็นของอันนี้เพราะผมไม่อยากเติมไง ไม่ผมไม่อยากเติมอะผมไม่อยากเก็บตังค์แล้วก็ซื้อผมอยากได้ของนี้นะ อ่าซามูเอล ของซามูเอลนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สามพัน กว่าบาทไม่ สามพัน กว่าเหรียญเราจะได้อะไรไปบ้าง เดี๋ยวเราไปกันที่ครั้งแรกกันก่อนเลยโอเคมาเราจะค่อยๆไปกันนะครับผมค่อยๆลุ้นกันไปมาอันแรกก่อน จะได้อะไรไหม ธรรมดาครับ <laughs> อันนี้ได้อันนี้ได้บ่อยอยู่แล้วโอเคนั้นไปกันครั้งที่สองกันเลย อ่าลองกดตรงนี้ดูนะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนจุดเพื่อจะได้เอ้ยโอ้โหนิดเดียวอ่ะ มาพอนี้เราเมื่อกี้เรากดตรงนี้ใช่ป่ะมันเกือบได้แล้วใช่ป่ะคราวนี้เรามากดตรงนี้เลยเผื่อมันได้ เออตรงเครื่องหมายเครื่องหมาย question <coughs> เครื่องหมายนะ เครื่องหมายตกใจอ่ะ ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม มามาที่ยอยักษ์ดู ยอยักษ์จะได้ไหม ได้หรือเปล่าเอ้ยเอ้ย โหยอยักษ์ได้ว่ะ อืม สูตรนี้ดีนะ เออ ได้มาเป็น Forsaken Archer นะร่างนี้ ผมว่าร่างนี้ก็เท่เหมือนกันนะ Forsaken Archer ร่างนี้ ไม่แย่ครับ ไม่แย่ ไปกันต่อครับ กดไปที่ยอยักษ์เหมือนเดิมครับผม ยอยักษ์ อืม เฮ้ยเฮ้ยคราวนี้เปลี่ยนมาอีกฝั่งหนึ่งวะ โอ้โห ไม่พลาด ก็ยังดีกว่าตัวนะครับ มายอยักษ์เหมือนเดิมอีกรอบนึง มาดิ ยอยักษ์ เออ คราวนี้เฮ้ย มีลุ้นอีก กล่องทองเอ้ย สูตรนี้ดีนะเอ้ย สูตรนี้ดีนะ ยอยักษ์นะ อารูน่าร่างซันต้าเบบี้นะ เฮ้ย ผมว่ายอยักษ์นี่เป็นสูตรว่ะ เฮ้ยทุกคน มามามาเรามากดต่อ เรามากดต่อ ไปกันดิ ยอยักษ์ สถิติ โอ้โห โค้งมานี่เลยดิ แบบตรงนี้ตัดทิ้งอะตัดตรงนี้ทิ้งอะปุ๊บ โดดมาปุ๊บ บุ๊บ เนี่ย ตกมานี่ เออ โอเค เรามากดที่ยอยักษ์ต่อนะ มันยังทำได้ดีอยู่ เมื่อกี้ดวงเรายังไปอยู่นะ เอ้ยเอ้ย เออ นั่นไง ผมบอกแล้ว สูตรนี้ คือผมเพิ่งมาค้นพบสูตรนี้เหมือนกันนะคุณผู้ชม คือผมเพิ่งมาค้นพบสูตรนี้ว่าต้องกดยอยักษ์นะ ถึงจะแบบว่าได้ ผมเพิ่งมารู้เหมือนกัน หรือเปล่า ไม่รู้ หรือว่าแล้วแต่ดวงนะ โอเค งั้นเราไม่พูดมากทำเพลง เราไปกันต่อครับ กล่อง ไอ้ครั้งที่อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วไป เราไปกันต่อ อืม ตอนนี้เหลือสองพันกว่าแล้วเฮ้ย เฮ้ย กล่อง กล่อง กล่องเพชร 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 เอ้ย กล่องเพชรว่ะ ได้ ได้เลย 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 โอ้โห เพจไรเดอร์นะ ความจริงอะผมอยากจะได้ไอ้นั้นไว้เสียงอะแต่ผมไม่รู้มันจะมีเสียงให้หรือเปล่าดิ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะ เฮ้ย ผมเห็นว่ามีว่ามีว่ากล่องเพชร แปลว่าเราต้องให้มันลงกล่องไปเรื่อยๆดิ ได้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  มาดิ โอ้โห เอ้ย เราไปกดที่ที่ที่ไม่ยักษ์ เอาใหม่เลย เอาใหม่เลย มามาใหม่ยอยักษ์เหมือนเดิม ไปลงลง โอ้โห โอ้โห นิดเดียว ไม่เป็นไรครับ กดต่อยอยักษ์ ยอยักษ์เหมือนเดิม ยอยักษ์นะ ลงยอยักษ์ เออ มากล่องนี้ก็ดี กล่อง silver นะอุ้ยร่างนี้สวยว่ะ ร่างนี้สวยนะ พาเฟ่ เฮ้ย ไม่แย่ ไม่แย่ โอ้ย เฮ้ย โอ้โห มา เรามาลองที่ออ่างกันบ้างนะ ยอยักษ์อาจจะเป็นหมดโควตาแล้วไง เออ ตอนนี้เรามาลองออ่างกันดู โห ได้ไหมอะโอ้โห ไม่ได้นะอ๋ออ่ะไหนลองอีกรอบหนึ่งเผื่อมันเมื่อกี้เราอาจจะกดไม่ตรงสูตรมัน มา บางครั้งก็บางบางอย่างก็สอนให้รู้จักพอเหมือนกันนะเมื่อกี้ก็อ่างอาจจะแปลว่าพอก็ได้ไปที่ลอลิงแล้วกัน เพราะมีกล่องด้วยไงเออมันมีกล่องด้วยเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้โห ไปกล่อง เปล่า อะไรอะ <laughs> ลอลิงเหมือนเดิมไหม กล่องเพชรมาดิ เฮ้ย เอออย่างไรก็ยังลงกล่องเว้ย อาจจะลงกล่องบ่อยกล่องนี้บ่อยก็ไม่ดีเหมือนกันนะ เบเฮมอด ไปต่อครับ เฮ้ยหรือว่าเป็นยอยักษ์กับลอลิงวะถึงจะได้เนี่ย เฮ้ย ต้องกดที่ตรงก้นตรงนี้มันด้วยนะอย่าไปกดตรงข้างหน้ามันนะ ข้างหน้ามันจะไม่ได้นะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรได้ได้อะไรได้อะไรโอ้โห ได้ในกล่องนี้อย่างเดียวเลยอะตั้งแต่กดมาสามรอบอะ รอบที่สี่โอ้โหรอบที่สี่ได้เหมือนเดิมว่ะเฮ้ย ได้แล้วเว้ย มามาซามูเอลซามูเอล โอ้โห เพร์ลเฮ้ยไพโลปะ ไม่เป็นไร ไปกันต่อไปกันต่อเรื่อยๆเราไม่หยุดเราไม่เมื่อยนะ
Nope.
เออ โหยรัวๆว่ะทุกคน ไอ้วอร์ดโหวอร์ดนี่ก็ดูดูดีเหมือนกันนะ ไปกันต่อครับผม ต้องไปกันต่อต้องย้ำเรื่อยๆอ่ะ เออเอ้ย ได้เหมือนเดิมเว้ย <laughs> แม็กมาร์วอร์ด ก็ก็ไม่ถือว่าแย่นะครับผม ลองสูตรลอลิง เฮ้ยอย่าเออตรงนั้นดี น้อง หลอดซิฟิลิส ไม่เป็นไรครับถือว่าลอลิงเรายังไปได้ยังผลประกอบการยังดีนะครับผม ผมก็จะยังกดลอลิงไปเรื่อยๆตอนนี้เราเหลือที่พันเก้ากว่าเหรียญแล้วนะครับโอเคเรากดไปต่อครับผม one two three เฮ้ยรอบนี้ทำไมลงฝั่งนู้นวะ เฮ้ยไม่เป็นไรเรายังมีโอกาส โอ้โอ้ บางครั้งบางครั้งไงบางครั้งเราก็ต้องพลาดบ้างไม่เป็นไรหรอกมากดลอลิงต่อ ลงลงลงเออได้โอกาสได้ละ ไม่หลุดละอันนี้ เฮ้ยได้กล่องไม้ ได้ดีไฟเลอร์นะ กดต่อครับผมไม่ลีลาไม่รีรอลีลารีจอย รีรีไซเคิล ไปกันต่อครับ เฮ้ยกล่องทองปะ โอ้โห รัวๆกล่องเงิน บัตรฮันเตอร์นะ เอาอ่างตรงกลางเลย โอ๊ย ออ่างว่ะมาครับผม อะไรอะ อะไรอะไม่เอาได้ไหมอะ ไม่เอาร่างนี้เลยอะ เฮ้ยมีโอกาสไปรอบนึงไปรอบนึงไปรอบนึงลั่น ไปยังเหลืออีกแปดร้อยกว่า เหรียญทองนะ โอ้ยโอ้โห มาดิ ออ่างตรงกลาง ควย ตกกิ้งกังกุ้งกุ้งเออลงมากล่องเงินเนี่ย เฮ้ย มาริเคน ขอละกล่องเพชร แล้วก็ซามูเอล ไป ไปไหนก็ไปเลยโอเคยังลงกล่องทองอยู่ วิชั่นแฮก โอกาสหนึ่งครั้งกับเหรียญทองที่เหลือแปดสิบห้าเหรียญ จะเป็นยังไง จะได้กล่องเพชรหรือไม่ โอ้มาเลิกคือกุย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  เปี้ยง เฮ้ยเฮ้ยโหม เอ้ยมีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสโอ้ โอ้ ทุกคน เมื่อกี้น้ำเซอร์สามพัน เอามาซื้ออันนี้ ได้ไปนานแล้ว แต่เรากลับมาทะลง เรายังมีตั๋วอยู่เรายังมีตั๋วอยู่ทุกคนไม่เป็นไร ไปเราไปที่ตั๋วกัน ไป ลงมาแล้ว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 ครับลงมาแล้วครับผมโอ้โหกล่องแรกมาเป็นกล่องไม้ก็ กันเลทกันเบรดนะ กล่องที่สองลงมาเลยลงมาลงมาลงมา โอ้โหโดโอ้โหนิดเดียว ไปไปกันต่อ ลงลงลงไหมลงกล่องเพชรกล่องเพชรกล่องเพชรอย่างนั้นเนี่ยลูก เสียงมาเสียงมา ถือว่าดวงของเราไม่สมพงษ์กันนะ ซามูเอลคง ก็ ผมขอจากกันไปด้วยคลิปนี้ก่อนนะครับผมก็ยังไงถ้าใครชอบหรือว่าอยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรแปลกใหม่ หรืออยากจะให้เล่นกับคนดูอะไรประมาณนี้ก็สามารถบอกกันได้ด้วยนะครับคอมเมนต์บอกกันขออย่างหนึ่งคือคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับผมยังไงคลิปนี้ผมขอลากันไปก่อนสวัสดีครับปุ้ย